ブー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 สวัสดีครับผมฮานาซุมิจุไรฮานาจุไดสมิยศนะครับผมลดน้ำหนักได้แล้วทุกคนนะครับผมลดน้ำหนักได้ภายในหนึ่งเดือน สิบกิโลนะครับที่จริงตอนมาถึงประเทศไทยครั้งแรกน้ำหนักของผมประมาณเจ็ดสิบกิโลนะครับมาถึงไทยแล้วผมอยู่กับชาไทยแล้วอืมอร่อยมากติดใจตั้งแต่ตอนนั้นผมกินชาไทยทุกวันทุกวันหนึ่งแก้วถึงสองแก้วนะครับบางวันกินสามแก้วด้วยแล้วมาอยู่ไทยห้าปีแล้วน้ำหนักขึ้นไปสิบ แปดกิโลตอนที่อ้วนที่สุดน้ำหนักของผมเป็นแปดสิบเก้ากิโล ใกล้เคียงเก้าสิบกิโลนะครับรู้สึกอ้วนมากไปแล้วก็วันที่หกธันวาคมผมตัดสินใจนะครับว่าภายในปีสองพันยี่สิบเอ็ดจะลดน้ำหนักสิบกิโลนะครับแต่จริงๆไม่ค่อยมีเวลาแล้วมีอีกแค่ยี่สิบห้าวันก็ผมเริ่มตั้งใจลดน้ำหนักนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับว่าตัดสินตั้งใจลดน้ำหนักถ้าจะผมก็ดีใจนะถ้าคิดแบบนี้ลดไม่ได้แน่ๆนะครับแต่ผมชอบชาเย็นเป็นคนที่ติดใจชาเย็นด้วยก็ช่วงเวลาลดน้ำหนักก็กินชาเย็นทุกวันทุกวันเลยและวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมลดน้ำหนักสิบกิโลตายแล้วกินชาเย็นทุกวันทุกวันแต่ภายในหนึ่งเดือนลดน้ำหนักสิบกิโลได้จริงๆนะครับก็วันนี้ผมจะเผยแพร่สูตรนี้นะครับบอกเลยว่าวิธีนี้ง่ายกว่าวิธีอื่นๆผมก็ทำได้นะครับมีผลลัพธ์เร็วด้วยโอเคถ้าสนใจแล้วทุกคนต้องกดติดตาม สูตรชื่อว่าซุปที่ เผาไขมันนะครับสูตรนี้ทำโดยคุณหมอญี่ปุ่นนะครับผมก็บอกเลยว่าลดน้ำหนักได้แบบสุขภาพดีนะครับแต่บอกตรงๆถ้าทำสูตรนี้แบบจริงจังลำบากมากไปก็ผมทำให้ง่ายขึ้นนะครับผมสูตรนี้สูตรที่ฮิตในญี่ปุ่นด้วยในวิธีนี้เราจะกินซุปที่เผาไขมันทุกวันทุกวันนะครับซุปที่เผาไขมันคืออะไรอธิบายวิธีทำซุปที่เผาไขมันดีกว่า ใส่น้ำปลาแครอทหอมใหญ่กะหล่ำปีกุ้งฉ่ายและมะเขือเทศลงในหม้อปิดฝาและต้ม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 ปิดฝาแล้วใส่ซุปรสไก่ก้องเกลือพริกไทย ตายแล้ว นี่คือซุปเผาไขมัน ในวิธีนี้เราจะกินซุปนี้ทุกวันทุกวันเลยนะครับดูฟอร์มนี้นะครับวันจันทร์วันที่หนึ่งกินได้ซุปนี้และ ผลไม้นะครับกินผลไม้อะไรก็ได้กินเยอะก็ได้ด้วยแต่ว่าหนังห้ามกินกล้วยนะครับและวันอังคารวันที่สองกินได้ซุปและผักนะครับผักก็อะไรก็ได้นะและวันพุธวันที่สามกินได้ซุปและ ผลไม้และ ผักนะครับวันพฤหัสกินได้ซุปและกล้วยบอกเลยว่าวันที่สี่วันพฤหัสก็คือวันที่ลำบากที่สุดนะครับแต่หลังจากนั้นไม่ลำบากเลยก็พยายามอดทนนะครับและวันศุกร์วันที่ห้ากินได้ซุปและ เนื้อนะครับเนื้อวัวหรือเนื้อไก่ลดน้ำหนักอยู่แต่กินเนื้อได้นะครับและวันเสาร์กินได้ซุปและเนื้อวัวหรือเนื้อไก่และ ผักนะครับและวันอาทิตย์วันที่เจ็ดวันสุดท้ายนะครับกินได้ซุปและ ข้าวกล้องนะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดก็คือเป็นรอบนะถ้าถึงวันที่เจ็ดแล้วกลับไปวันที่หนึ่งนะครับผมนี่คือสูตร original ของคุณหมอนะครับผมแต่ถ้าจะถามสูตรนี้หนึ่งเดือนลำบากไปไหมก็ผมทำให้ง่ายขึ้นนะครับแบบนี้
เอ๊ะเปลี่ยนตรงไหนวะ
ผมเป็นคนที่ติดใจชาเย็นก็อดทนกินชาเย็นไม่ได้จริงๆก็กินชาเย็นทุกวันทุกวันด้วยแต่ชาเย็นหนังซ้ำแบบหวาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กินได้วันละหนึ่งแก้วเท่านั้นและวันอาทิตย์นะครับวันที่เจ็ดนะครับเปลี่ยนเป็น cheat day นะครับวันที่กินอะไรก็ได้กินตามความชอบของคุณนะครับและตั้งแต่วันต่อไป ตั้งใจลดน้ำหนักและออกกำลังกายด้วยนะครับอาทิตย์ละสองถึงสามครั้งนะครับวิ่งหนึ่งชั่วโมงวิ่งช้าๆก็ได้เดินก็ได้นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงนะครับแค่นี้นะครับแค่นี้ก็ลดน้ำหนักได้ สิบกิโลจริงๆภายในหนึ่งเดือนจริงๆนะครับบอกเลยว่าอาทิตย์แรกรอบแรกยังลำบากนิดนึงนะครับแต่ตั้งแต่อาทิตย์ที่สองร่างกายจึงลดน้ำหนักไม่ลำบากสบายสบายรู้สึกสนุกด้วยทุกวันทุกวันชั่งน้ำหนักใช่ไหมครับแล้วทุกวันทุกวันลดน้ำหนักได้จริงๆแล้วเวลาลดน้ำหนักโดยใช้วิธีนี้มีของช่วยลดน้ำหนักด้วยผมว่าใช้นี่ครับถั่วผัก อ๋อ กินซุปแล้วกินอาหารแล้วแต่บางวันรู้สึกไม่พอใจรู้สึกหิวด้วยตอนนั้นผมมักจะกินสินค้านี้นะครับถั่วผักอาหารนะครับราคาถูกด้วยนะผมว่าซื้อที่แมคโครสิบสองซองราคาสี่สิบแปดบาทแต่กินอันนี้ได้วันละหนึ่งซองนะผมแนะนำวิธีลดน้ำหนักนี้นะครับผมก็ลดได้ผมจะว่าทุกคนก็ลดได้แน่นอนนะครับถ้าใครลองวิธีนี้แล้วอย่าลืมมาแจ้งที่คอมเมนต์หน่อยนะครับผมเล่น TikTok ไอ จี Page Facebook Twitter ด้วยอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับอย่างไรก็ทุกคนผมด้วยกันนะครับตอนปีใหม่ผมไปเที่ยวกินเยอะๆเลยก็ตอนนี้น้ำหนักขึ้นไปสองกิโลแล้วนะ